ผม
หนึ่งนะคะ
อันนี้อร่อยจริงขอติดมือมาด้วย
เอ้ยพี่โย
ขอติดมือ
พี่โย
สวัสดี
พี่โยสวัสดี
สวัสดี
ค่ะพี่โย
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คาคาโอโกโก้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ
ค่ะคาคาโอ
ครับผม
ครับผม
เออ
โกโก้
ครับเราชื่อ
ร้านนี้
ค่ะ
คาคาโอโกโก้
ค่ะ
ครับผม
ครับ
Delivery Cafe หมายถึงว่าอยู่ที่
ค่ะ
เออ
บ้านนะครับ อยากเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน
อืม
เต็มเวลาเลย ชงอยู่บ้านให้
อ่า
ครับ
Delivery Delivery มารับไปส่งถึงลูกค้าได้เลย
อ
อืม
ื
นะครับแล้วก็ในงานนี้ครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเอ่อลดราคาสุดๆและแถม
ม ครับ
อ่า
ของอย่างเช่นนี่นะเห็นตู้ใหญ่ๆเนี่ยฮะ
อืม
ครับ
แถมให้ไปเลยนะครับ
ได้ไปด้วย
ได้ไปด้วยเลย
ได้ไปด้วยเลยเหรอ
โอ้น่าสนใจ
นะครับครับผม
โอ้โห
นะท่านผู้ชม
และที่สำคัญคือว่าช็อกโกแลตของเรามาจากเกษตรกรไทย
อืม
ค่ะ
อ่
อืม
ช่วยสนับสนุนเกษตรกรไทยนะครับ
า
แล้วก็เราไม่บีบอัดไม่บีบคั้นเอาเนยที่เป็นไขมันส่วนดี
อืม
เดี๋ยว
ออกไป
ขอชิมอุ้ย
อ๋อ
เชิญครับ เชิญ
เชิญ
ให้ให้
ครับ
เลยค่ะ
พจน์ชิมนะ
ครับผม
ครับผม
นะ
มีประโยชน์นะคะ
ครับผม
อันนี้คือโกโก้จากเกษตรกรไทยนะครับ ของคนไทยนะ
ครับ
ใช่
ครับ
ครับ
เพราะว่าพี่
เป็นไงบ้าง
เป็นไงคะพี่พศ
พี่โยนี่ไงแบบ
อืม
พิธีกรเก่า
ค่ะ
ครับ
ดังไม่เก่าตอนนี้เป็นประธานบริษัทไปแล้วนะครับใครสนใจคา
ครับผม
ไปเจอกันครับ ไปเจอกันที่
ใช่
ไปเจอกันเนาะ
งานครับ
พรุ่งนี้
ค่ะ
ครับผม
ผมมีหลายเมนูมาก
พรุ่งนี้อืม
ครับ
เลยที่ทำได้ แบบนี้ก็มี อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ
butter เออ
bitter
อื
bitter โทษทีครับ
ม
ครับ
bitter chocolate นะฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับ
โอเคไปเจอกันที่งานครับครับผม
นะอร่อยนะ
ลงทุน ลงทุนแค่หลักหมื่นใช่ไหมคะพี่โย
หลักหมื่นเท่านั้น
หลัก
อันนี้
ครับ
หมื่นจริง
ลงทุนแค่หลัก
ใช่
เหรอ
หมื่นแล้วก็มีของแถมเยอะมากในงานนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ ครับไม่ต้องมีหน้าร้านด้วยครับอัน
ไม่ต้องมีหน้าร้าน
ค่ะ
นี้บอกเลย
ด้วย
ครับ
เหมาะกับธุรกิจเทรนด์ปัจจุบันนี้นะคะ
ครับ
อืมไปทำ
ออนไลน์ได้เลย
ไปทำขายนี่ดูเดี๋ยว
ค่ะ
นะ
ครับออนไลน์นะฮะ
ใจเป็นแฟรนไชส์ก็ก็ไปลองดูกันที่เซ็นทรัลพระรามสองพรุ่งนี้กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ครับ
ค่ะ งานมหกรรมชีช่องรวยนะคะ Grand Sale ครั้งนี้นะคะ เรามีตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงห้า นะคะธันวาคมนี้ที่เซ็นทรัลพระรามสอง เริ่มตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สี่ทุ่มนะคะ
ห้างเปิดจนห้างปิดเลย
ใช่ค่ะตลอด
ครับ
ไปเลยกัน
ทั้งงานนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
นะครับ จ้ะ
นะคะ เชิญชวนเลยนะคะสำหรับวันนี้คนที่ดูรายการนี้นะคะ คนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะ อยากจะต่อยอดมาในงานนี้ค่ะ มาดูไอเดียดีๆนะคะ ใช้เงินทำงานมีอีกหลายรายเลยนะคะ
ครับผม
อืม
ที่ต่อยอดจากเงินของคุณได้ กับพนักงานประจำค่ะ วันนี้ทำงานแล้วสิ้นเดือน เงินไม่พอ
ครับ
ครับ
มาดูในงานนี้คุณสามารถที่จะ ดูธุรกิจแล้วก็สามารถทำเป็นรายได้เสริมได้และที่สำคัญนะ
ครับ
ใช่
คะ กับคนที่กำลังมองหาธุรกิจอาชีพวันนี้เกษียณนะคะ คุณเกษียณอยู่คุณมีเงินก้อนหนึ่งวันนี้คนเกษียณไม่จำเป็นจะต้องอายุ
อืม
หกสิบ คุณอาจจะทำงานไประดับหนึ่งแล้วคุณอยากเกษียณตัวเองเพื่อจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ
อืม ครับ
มาดูไอเดียดีๆในงานนี้ค่ะนะคะ
อืม
ครับ
ใช่
ตลอดงานนี้ของเรากว่า หกสิบ แฟรนไชส์นะคะ ที่คัดสรรมาแล้ว ทุกแบรนด์มีระบบมาตรฐานนะคะเขาคิดมาให้หมดละนะคะ
อ่ะ
มาดูไอเดียดีๆ มาฟังความรู้สัมมนาในงานนี้นะคะ
ครับ
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะขอเชิญชวนนะคะ
อืม
ครับ
สนใจสอบถามข้อมูลรายละเอียดใต้นี้ได้เลยนะคะแล้ว
ครับผม
อ่ะ
พบกันในงานนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ไปเลยตั้งแต่ห้างเปิดนะครับเตรียมพร้อมกันแล้วก็ไปคุยกันก่อนก็ได้ยังไม่ได้อะไรก็ได้ไปคุยไป
ครับ
ค่ะ
หาข้อมูล
ครับ
ใช่ใช่
ใครไม่มีเงินก็ไปปรึกษาธนาคารออมสินได้เพราะเขา
ค่ะ
ครับผม
มีให้ให้ความรู้ให้สินเชื่ออยู่ใน
สินเชื่อ
ในงานเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเอ่อ
ครับผม ก็อย่าลืมครับไปเที่ยวงานได้เลยครับแต่ฮะ
ก็ยังไงฝากด้วยนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้เราก็ต้องเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอช่วงที่สองนะครับ
พบกันในงานนะคะ
พดบู